บทที่1 ณ คฤหาสน์หรูตระกูลเซียว แสงไฟสว่างจ้า คืนนี้เป็นงานเลี้ยงวันเกิดอายุ 70 ปีของนายหญิงใหญ่เซียว ผู้นำตระกูลเซียว ทั้งหลานชาย หลานสาว และหลานเขยต่างทยอยกันให้ของขวัญ
คุณย่าคะ ได้ยินว่าคุณย่าชอบดื่มชา หนูเลยเอาชาผูเอ๋อ100 ปีราคา 250,000นี่มาให้เป็นของขวัญ คุณย่า ได้ยินว่าคุณย่านับถือพระพุทธเจ้า ผมนำพระหยกและหยกสลักขาวราคา 3.5 ล้านมาให้ครับ
นายหญิงใหญ่เซียวเห็นของขวัญพวกนี้แล้ว ปลื้มปริ่มเป็นอย่างมาก ทั้งบ้านเต็มไปด้วยความสุข ทันใดนั้น เย่เฉินหลานเขยของนายหญิงใหญ่เซียวก็พูดขึ้น
คุณย่าครับ ให้ผมยืมเงินสัก5 ล้านได้ไหมครับ ป้าหลีที่สถานสงเคราะห์ป่วยเป็นโรคยูเรเมียต้องใช้เงินในการรักษา
ทุกคนในตระกูลเซียวต่างตกตะลึง ทุกคนมองเย่เฉินด้วยสายตาไม่เข้าใจ ลูกเขยคนนี้กล้ามากนะเนี่ย งานวันเกิดนายหญิงใหญ่ เขาไม่เพียงไม่เตรียมของขวัญอะไรมายังกล้ามาพูดแบบนี้อีก ขอยืมเงินนายหญิงใหญ่5 ล้านเนี่ยนะ ย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีก่อน ตอนที่คุณท่านใหญ่เซียวยังมีชีวิตอยู่ ไม่รู้ไปเจอกับเย่เฉินจากที่ไหน บังคับให้เซียวซูหรัน หลานสาวคนโตแต่งงานกับเขาให้ได้ อีกทั้งเย่เฉินในตอนนั้นก็จนเอามากๆ ไม่ต่างอะไรกับขอทานเลย หลังจากทั้งสองคนแต่งงานกัน คุณท่านใหญ่เซียวก็จากไป นับจากนั้นคนในตระกูลเซียวก็อยากจะให้เขาออกไป แต่เย่เฉินก็ไม่ใส่ใจ ไม่ว่าใครจะดูถูกเขายังไง เขาก็ไม่สะทกสะท้าน ดังนั้นเขาจึงอยู่เป็นลูกเขยจนๆในตระกูลเซียวมาโดยตลอด วันนี้ที่เอ่ยปากยืมเงินนายหญิงใหญ่ ก็เพราะจนปัญญาเช่นกัน ป้าหลี่ที่สถานสงเคราะห์ คนที่เคยรับเลี้ยงและช่วยชีวิตเขาไว้ ตอนนี้ป่วยเป็นโรคยูเรเมีย การฟอกไต ปลูกถ่ายไตต้องใช้เงินอย่างน้อย5 ล้าน เขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆเลยต้องมายืมเงินนายหญิงใหญ่ เขาคิดว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดครั้งใหญ่ของนายหญิงใหญ่ พอนายหญิงใหญ่มีความสุข ไม่แน่ท่านอาจจะช่วยก็ได้ แต่คิดไม่ถึงว่าเมื่อครู่นายหญิงใหญ่เซียวยังยิ้มร่า แต่ตอนนี้กลับหน้าบึ้งตึงซะละ เธอปาแก้วชาที่อยู่ในมือลงไปบนพื้น และพูดด้วยความโมโห
สารเลวก็มาอวยพรวันเกิดหรือมายืมเงินกันแน่
เซียวซูหรัน ภรรยาของเย่เฉิน รีบอธิบายให้นายหญิงใหญ่ฟังในทันที
คุณย่าคะ เย่เฉินไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว ท่านอย่าถือสาเลยนะคะ
เธอพูดพลางดึงเย่เฉินไปอีกด้านหนึ่ง ทันใดนั้นเซียวเวยเวยลูกพี่ลูกน้องของเซียวซูหรัน ก็พูดขึ้นอย่างเย้ยหยัน
พี่ ดูสิ พี่แต่งงานกับขยะอะไรไปอ่ะ ฉันกับเหวินเฟยแค่มั่นกันยังไม่ได้แต่งเลย เหวินเฟยก็ยกพระหยกเป็นของขวัญให้คุณย่า แต่ดูสามีพี่สิ ของขวัญอะไรก็ไม่เอามา ยังมีหน้ามายืมเงินคุณย่าอีก ใช่ พี่เย่เฉิน เราสองคนตังก็เป็นเขยตระกูลเซียวเหมือนกัน เขยคนโตอย่างพี่ทำอะไรไม่ได้เรื่องจริงๆ
ผู้ชายที่พูดคือหวังเหวินเฟยคู่หมั้นของเซียวเวยเวยเป็นคุณชายของตระกูลใหญ่ ถึงหวังเหวินเฟยจะใกล้แต่งงานกับเซียวเวยเวยแล้ว แต่ในความรู้สึกของเขา ความสวยของเซียวเวยเวยเมื่อเทียบกับเซียวซูหรันภรรยาของเย่เฉินแล้ว ก็ยังห่างกันมากนัก เซียวซูหรันเป็นสาวสวยที่มีชื่อเสียงในเมืองจินหลิง แต่เมื่อเห็นว่าสาวสวยคนนี้ต้องแต่งงานกับไอ้ไร้ประโยชน์นี่ หวังเหวินเฟยก็รู้สึกไม่พอใจนัก
ขยะแบบเนี้ยรีบไล่ออกไปจากตระกูลเซียวของเราซะจะดีกว่า ใช่ หมอเนี่ยทำให้ตระกูลเซียวขายหน้ามากๆ ฉันว่านะ ที่เขาขอยืมเงินน่ะไม่จริงหรอก แต่จงใจเรียกร้องความสนใจจากงานเลี้ยงของคุณย่าซะมากกว่า
เย่เฉินเห็นคนทั้งตระกูลเซียวต่างพุ่งเป้าด่าทอมาที่ตน ก็กำหมัดแน่นอย่างอดไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าจะหาค่ารักษาให้ผู้มีพระคุณกับตน เขาไปจากที่นี่นานแล้ว แต่พอนึกถึงสิ่งที่พ่อสั่งสอนตนมาตั้งแต่เด็ก ว่าให้รู้จักตอบแทนบุญคุณคน เขาก็เก็บความอัปยศอดสูไว้ในใจ แล้วพูดกับนายหญิงใหญ่เซียว
คุณย่าครับ ช่วยชีวิตคนนั้นได้บุญมากนะครับ ท่านโปรดเมตตาด้วย
มีคนด่าออกมา
ไอ้แซ่เย่ก็อย่าพูดหลอกล่อคุณย่าไปหน่อยเลย ก็อยากช่วยคนก็หาวิธีเอาเองสิ ให้คุณย่าช่วยออกเงินให้แกเนี่ยนะ แกเป็นคนยังไงกัน
คนที่พูดคือเซียวไห่หลง พี่ชายแท้ๆของเซียวเวยเวย พวกเขาสองพี่น้องมีอคติกับเซียวซูหรันมาโดยตลอด จึงชอบฉวยโอกาสดูถูกเย่เฉิน ในอีกด้านหนึ่ง เซียวซูหรันก็พูดด้วยใบหน้าอึดอัด
คุณย่าคะ เย่เฉินเขาเสียพ่อไปตั้งแต่8 ขวบ ป้าหลีที่สถานสงเคราะห์เลี้ยงเขามาจนโต ที่เขาอยากจะตอบแทนบุญคุณก็ทำด้วยใจจริง คุณย่าช่วยเขาหน่อยเถอะนะคะ
นายหญิงใหญ่เซียวพูดด้วยใบหน้าเคร่งขรึม
ให้ย่าช่วยเขางั้นเหรอ ได้สิ งั้นก็หย่ากับเขาแล้วแต่งงานกับคุณชายจางซะ ถ้าแกทำตามนี้ ย่าจะให้เงิน5 ล้านกับเขาทันที
คุณชายจางที่นายหญิงใหญ่พูด คือจางหวนเฮาคนที่ตามจีบเซียวสุรันมาโดยตลอด ตระกูลจางเป็นตระกูลชั้นสูงในเมืองจินหลิง มีอำนาจมากกว่าตระกูลเซียว นายหญิงใหญ่จึงอยากเข้าหามาโดยตลอด ในขณะนั้นเอง พ่อบ้านก็วิ่งเข้ามาด้วยความเร็ว พลางพูดเสียงดัง
มีคนมาส่งของขวัญของคุณชายจางครับ เป็นหยกพระสลักมรกต1 องค์ราคา15 ล้าน
นายหญิงใหญ่เซียวหันไปมองด้วยความดีใจพลางพูด
รีบเอามา รีบเอามา ให้ฉันดูหน่อย
พ่อบ้านรีบยื่นหยกพระสลักมรกตให้ทันที ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างตกตะลึง หยกพระสลักมรกตองค์นี้ทั้งมีสีเขียวมรกตและแวววาว ไม่มีสิ่งอื่นเจือปนแม้แต่น้อย แค่มองก็รู้ว่าเป็นงานชิ้นเยี่ยม หวังเหวินเฟยที่ให้พระหยก เมื่อเห็นหยกพระสลักมรกตองค์นี้ก็รู้สึกอับอาย คิดไม่ถึงว่าจางเหวินห้าวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลเซียวคนนี้ จะเล่นใหญ่ขนาดนี้ นายหญิงใหญ่เซียวจับหยกพระสลักมรกตอย่างดีอกดีใจ พลางพูด
โถ คุณชายจาง ช่างมีน้ำใจจริงๆ ถ้าเขาได้เป็นหลานเขยฉัน ฉันคงจะดีใจมากจริงๆ
พูดจบ เธอก็หันไปมองเซียวซูหรัน
ว่าไงล่ะ เงื่อนไขของย่า แกจะคิดพิจารณาหน่อยไหม
เซียวซูหรันส่ายหน้า
คุณย่าคะ หนูจะไม่หย่ากับเย่เฉิน
นายหญิงใหญ่ไม่พอใจขึ้นมาทันที เธอด่าทออย่างโมโห
ให้โอกาสแล้วไม่เอา รั้นจะอยู่กับไอ้ไร้ประโยชน์นี้ให้จงได้ รีบให้มันออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันไม่อนุญาตให้มันมาร่วมงานวันเกิดของฉัน
เย่เฉินผิดหวังกับตระกูลเซียวเป็นอย่างมาก ตอนนี้เขาไม่มีหน้าที่จะอยู่ในตระกูลเซียวอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงพูดกับเซียวซูหรัน
สุรัน ผมไปหาป้าหลี่ที่โรงพยาบาลนะ
เซียวซูหรันรีบพูด
งั้นฉันจะไปกับคุณ
ทันใดนั้นนายหญิงใหญ่เซียวก็ด่าออกมา
ถ้าแกไปด้วยอีกคน ฉันจะไม่นับแกเป็นหลานอีกต่อไป แกไสหัวออกไปจากตระกูลเซียวพร้อมมันซะ
เซียวซูหรันอึ้ง ไม่คิดว่านายหญิงใหญ่จะพูดคำที่โหดร้ายขนาดนี้ออกมา เย่เฉินรีบพูด
คุณอยู่ที่นี่เถอะ ไม่ต้องสนใจผม
เย่เฉินพูด ขณะที่เซียวซูหรันยังไม่ทันได้สติกลับมา เขาก็เดินออกไปข้างนอกแล้ว เซียวไห่หลงที่อยู่ด้านหลังพูดอย่างขบขัน
โถน้องเขยของฉัน ออกไปทั้งที่ไม่ได้กินอะไรแบบนี้ แกคงจะไม่ไปเป็นขอทานข้างถนนหรอกนะ ถ้าเป็นแบบนั้น แกจะไม่ทำให้ตระกูลเซียวของเราขายหน้าแย่หรอกเหรอ เอ้า ฉันมีอยู่1 หยวน แกเอาไปซื้อมันโถกินซะนะ
เซียวไห่หลงพูดพลางหยิบเหรียญออกมาแล้วโยนไปที่เท้าของเย่เฉิน ทั้งตระกูลเซียวต่างพากันหัวเราะเยาะออกมา เย่เฉินกัดฟันกรอดกรอดแล้วเดินออกจากตระกูลเซียวไป เมื่อถึงโรงพยาบาล เย่เฉินรีบตรงไปแผนกชำระเงิน เพื่อคุยเรื่องเงินที่จะจ่ายล่าช้าออกไป แต่ทว่าตอนที่เขาสอบถามพยาบาล จึงได้รู้ว่าป้าหลี่โดนส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเซี่ยเหอ โรงพยาบาลที่ดีที่สุดของเย่นจิงแล้ว เย่เฉินตกใจมากจึงรีบถามเธอ
แล้วนี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ผมจะไปหามา
อีกฝ่ายพูด
ทั้งหมด 15 ล้านค่ะ ตอนนี้จ่ายไปแล้ว 5 ล้านก็ยังขาดอีก 10 ล้าน ต้องชำระภายในสัปดาห์นี้นะคะ เงิน 5 ล้านนี่ใครเป็นคนจ่าย
อีกฝ่ายส่ายหน้า
ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เย่เฉินประหลาดใจขณะที่กำลังจะหาความกระจ่างกับเรื่องนี้ พอหันไปก็เห็นชายอายุราวๆ50กว่า ใส่ชุดสูทสีดำมีผมขาวเล็กน้อยยืนอยู่ด้านหลังเขา ทั้งคู่สบตากัน ชายคนนั้นโค้งคำนับให้เขาและพูดขึ้น
คุณชาย หลายปีมานี้คุณประสบความลำบากแล้ว
เย่เฉินขมวดคิ้วงุนงง ดูเหมือนจะเปลี่ยนอารมณ์ไปและถามเขาด้วยน้ำเสียงเย็นชา
คุณคือถังซื่อไห่งั้นเหรอ
อีกฝ่ายพูดด้วยความดีใจ
คุณชาย คุณยังจำผมได้
เย่เฉินสีหน้าเคร่งขรึมพลางพูด
ผมต้องจำได้สิ ผมจำพวกคุณได้ทุกคนแหละ ตอนนั้นพวกคุณบีบบังคับให้พ่อแม่และผมออกจากเย่นจริง พวกเราต้องหลบหนีตลอดจนพ่อแม่ผมประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต และผมก็กลายเป็นเด็กกำพร้า ตอนนี้พวกคุณจะมาหาผมอีกทำไม
ถังซื่อไห่พูดอย่างเจ็บปวด
คุณชาย ตอนพ่อคุณเสียชีวิต คุณท่านก็เสียใจมากเช่นกัน หลายปีมานี้ท่านก็ตามหาคุณอยู่ตลอด จนตอนนี้เจอแล้ว คุณกลับไปพบท่านกับผมเถอะนะ
เย่เฉินพูดอย่างเย็นชา
คุณกลับไปเถอะ ผมไม่มีวันไปเจอเขาแน่นอน
ถังซื่อไห่พูด
คุณชาย คุณยังโกรธคุณท่านอยู่อีกเหรอ แน่นอน
เย่เฉินพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ
ชาตินี้ผมไม่มีวันให้อภัยเขา เฮ้อ
ถังซื่อไห่ถอนหายใจแล้วพูด
ก่อนผมจะมา คุณท่านก็บอกแล้วว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขา ก็ยังนับว่าเขารู้ตัวอยู่บ้าง
ถังซื่อไห่พูด
คุณท่านทราบว่าหลายปีมานี้คุณต้องตกระกำลำบาก จึงให้ผมมาชดเชยให้คุณเล็กๆน้อยๆ ถ้าคุณไม่อยากจะกลับไป ก็จะซื้อกิจการที่ใหญ่ที่สุดในเมืองจินหลิงให้คุณ แล้วก็ให้บัตรใบนี้กับคุณ รหัสก็คือวันเกิดของคุณ
ถังซื่อไห่พูดพลางยื่นบัตรแบล็คการ์ดของธนาคารซิตี้แบงค์ให้
คุณชาย บัตรใบนี้มีแค่5ใบในประเทศ
เย่เฉินส่ายหน้าพลางพูด
เอากลับไปเถอะ ผมไม่เอา
ถังซื่อไห่พูด
คุณชาย ผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตคุณยังขาดค่ารักษาอีก10 ล้านนะ ถ้าไม่รับชีวิตเธออาจจะตกอยู่ในอันตราย
เย่เฉินครุ่นคิด
พวกคุณวางแผนมาแล้วใช่ไหม
ถังซื่อไห่รีบพูด
ไม่กล้าครับ ถ้าคุณรับบัตรใบนี้ไว้ก็พอสำหรับจ่ายเงินก้อนนี้แล้ว
เย่เฉินถาม
แล้วในบัตรใบนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่ คุณท่านบอกว่าเงินในบัตรนี้ไว้ให้คุณใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด ก็ไม่เยอะครับ ทั้งหมด 50,000 ล้าน